ตกมาพอดีทางเปื้อนดอกส่ำนี้นะ สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ จักโมง
สองบ่ายหนึ่ง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาเบิ่งคลิปหลายๆเด้อเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งโฆษณาให้แหน่ พอได้ค่าแจ่วแต่ละเดือน อันนี้คือต้มเป็ดนะฮะ มึงเสียไปต่างกูก่อน อืม เนี่ย พอกูเอานี่มามันคือแตกนี่ไปใส่เบิดวะแมงวัน
ไข่ เนี่ย ไข่มันเทใส่
มันแตก
จะไปตอดแมงวันอยู่
เยื่อมันคือใส่น้ำลายแท้เอื้อยไข่นะ กูกลัวมากเลยยายไปเททิ้งหน่อยปาดโถบ่ายสองโมง สองโมงยี่สิบเจ็ดนาทีแล้ว
ไม่นานก็
จะเที่ยงแล้วมึงเออจะเที่ยงซะจะบ่ายสามแล้วปิดอีกก่อน อีกหนึ่งนาที สไลด์ปะนันตีน้ำตาลปี๊บนะ
หลายปั๊มสิหวาน
เป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะตำส้มตำใส่น้ำตาลปี๊บนะฮะ ทุกคน นี่นะฮะ มะนาว อืมหนาวมึง
อืม
ปงไข่หนู
แช่น้ำเย็นนะไข่นะ
ข้างกระถางคือหนู
สูตรการตำ ส้มตำแซ่บๆเราไม่ต้องใส่ผงนัวเยอะนะจ๊ะ ใส่ประมาณอ่า ช้อนชา ตามด้วยน้ำปลาร้า แต่น้ำปลาร้าตัวนี้จะเค็มหน่อย เราจะไม่ใส่เยอะ
มันแตกจังลูก
ไข่เน่าค่ะ
<coughs> มันห่วนบ่
หนึ่ง
ใส่เครื่องหมดหรือยัง
น้ำปลา เอา
ส่วนใหญ่ตำบ่ค่อยใส่น้ำปลา มันจะเค็มปลาแดกอะไรมันเค็มอยู่แล้ว มันบ่มีคือของนั่น
อื ม เปิดน้ำเย็นใส่อีกเนาะ
เหม็นไข่เน่าเด้
เนี่ยมันแตกมันแตกมันเน่าค่ะ สิบฟองเหลือเก้าฟอง
แซ่บ เพิ่มน้ำปลาร้า
อ๋อ
รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานนะจ๊ะ ปกติมะฮุ่งมันต้องสับ ถ้ามะฮุ่งขูดเวลาตำแล้วมัน มันอ่อนอร่วยอยู่ มันเป็นเส้น ถ้าสับมันสิเป็นเส้นน่ากินสับก็ต้องเส้นใหญ่เนี่ยอันนี้มันก็ค่อนข้างฝอย
สิตำบ่นี้สิกินบ่ติ จะกินหมดไหมตำหุ่งนี่
หลายคน ต้องสับเส้นนี้ไง จั่งน่ากิน
จักอิหยังเดะกล้องก็จักเป็นหยังแสงมันสะท้อน
เขียวหลุมๆอยู่
สีสันคือบ่เห็นเป็นตากินปานใดท่านผู้ชม
มะเขือเทศไม่มี
เอา จบ ใส่มะขอไปสิ อืมตำหุ่งมื้อนี้พี่น้อง สีสัน สีสันน้ำปลาร้า น่าอร่อยมาก วันนี้ขอเสนอเมนูตำถาดพี่น้อง
นัว
แต่ว่าเครื่องยังบ่ทันครบ
กุ้งปลาหมึก
หมูยอ
เป็นหยังฝนมาอีกแล้ว
อืมมันสิบ่ล้นหม้อบ่
ใส่กระทะใหญ่ก็ไม่ใส่
บาดมันสุกแล้วมันก็ตึงไปแล้วหั้นนะ
แม่นั่นแหละนี่อ่ะ เดี๋ยว
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ปลาหมึกก็ลอกออกเบิดแล้วเบิ่งดูหนังมันลอกบ่แหละเสียดายเด้ ยกไปอีหนู มักน้อยๆนี่ <coughs>
มาลูกหล่ะ
เอาเฮ้ย
สวัสดีพี่น้อง
แซ่บบ่ ปลาหมึกน่ะกินกับตำบักหุ่งอะเด้อมันจั่งสิเข้ากันเด้อก็ซั้นแล้ว เรียบร้อยค่ะไม่เข้ากัน
มาไหม
นั่งลง
มาไหม
มีแฮน
ตัว
วันที่สิบหกก็วันเกิดสาวเอื้อย
นี่เมียนจาน
เดือนหน้าวันที่สิบสองก็วันเกิดน้องเทนโอ้
จาน
นับเขาเลย
เดือนกรกฎาคมวันเกิด
วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดก็จัดวันเกิดบ่าวหมี
จานนะตรง
อีหน่อมุง
ขาดหรอก
จัดใหญ่โตเลยใช่ไหมวันปีนี้นะ
ไม่ต้องมาจับ
ทำไม
เหนื่อยทำกับข้าว
โอ้ย สัตว์
ได้เอาอะไร
ขี้เกียจล้างจาน
มึงนี่
เอาแล้ว
นี่ เวิร์บ
อืม
เอารถ
เขากินอย่างนี้
มึงสิขึ้นไปเบิ่งใกล้ๆ
จานนะ จังบ่เฮีย
ให้โซนหนูหน่อย
ยกอ้างจาน
เอาเถอะน้ำ
วาสนาพี่น้องโอ้ย
นี่เอา
มาดูบอกว่า
ผัดหมี่นะซูผัดหมี่เน่านะกินไหม
ของหนูได้นี่
เอามาร้อยบน
คนกับ
เอาเขา
เสะมึงลุกไปขวดยังอีลำมา
เอามาลงเขา
ใครวะ
อืมแซ่บ กินได้ไหมร้อย เฮ้ยลากินได้ไหม ไปออน
แซ่บไหม
นี่เอาเอา
แซ่บไหมสาวเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง แซ่บไหมร้อย
สาวเอ้ยมึงโอนให้กูแล้วยังสองร้อยนะ
ดูแล้ว
มึงโอนเข้าไปตรงไหน
มันคือ อ่า เอา
บอก
ร้อยยี่สิบบาท
มองว่าทำไมอยากพัก
เฮ้ย
มากินนำกันพี่น้อง
ร้อยยี่สิบบาทนะครับ
เอามาให้แม่นี่
ทำไมเอ่ย
กินข้าวปุ้นอืมค่ะ
อย่าไปสะคอน
ข้าวปุ้นเนาะ
ส่ำนี้เด้อพี่น้องหิวแหละ บ่ายสามแล้วนี่ส่ำนี้ได้ แซ่บบ่น้อย
ใช่
ยัง
เอาจานมายังนี่
จะกินอะไร
เอาบ่
อ้าวสูกินแบบใดสู กูยังไม่ทราบเลยว่าสูกินยังไง
อืมจาน
อืม เต็มถาดบ่วะสิตำเบิดติยังกินบ่เบิด
แล้วเขาบ่อิ่ม
อืม
ไม่อิ่มเลย บ่คันมีเส้นข้าวปุ้นเนาะ จักโลหนึ่งอะพอดี แซ่บ
อ่ะเอามาห่อโลติ
ประมาณครึ่ง เขาซื้ออันนั้นเลย รถตลาดเรา
แซ่บพี่น้อง อื้อแมงวันอ๊ะ
มันจะมา
พวกแมงวันชั้นต่ำนี่